สองคนมากก็อยู่ด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
หรอค่ะ คุยกันอะไรกันนะคะ
ก็สนิทกันปกติจริงๆเป็นเพื่อนทั่วไปครับที่ว่า เราก็สนิทกับทุกๆคนแต่ว่า เราจะสนิทกับนี่มากกว่าในบ้านเหมือนกับว่าพี่ๆเขาเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักอะไรอย่างงี้มั้งครับก็อาจจะจับมาจิ้นกันซึ่งจริงๆแล้วก็คือเพื่อนกันทั่วไปเนี่ยครับ
ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีครับ
แบบ Love Sick ฮอร์โมนเข้าห้องน้ำจูบกัน
เกินไปไม่มีครับ
ไม่มีครับห้องน้ำไม่มีกล้องครับไม่มี
เธอไม่เข้าพวกสุด เขาแบบในแบบกันหมด
ไม่เป็นไรสบายสบาย
ชีวิตเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ชีวิตตอนนี้รู้สึกแย่มากครับ <laughs> ไม่ฮะจริงๆผมก็ดีรู้สึกดีมากตอนนี้คือแบบ เราเป็นแค่แบบนักดนตรีข้างถนนนักดนตรีแบบว่า ร้านอาหารเนี้ยรันทด
วันนี้
ทุกวันนี้ก็ยังไปข้างถนนอยู่ดีครับ ทุกวันนี้ก็แบบได้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นครับก็คือแบบได้ได้มาอยู่เป็นสี่คนสุดท้ายก็ต้องแบบต้องมีอะไรบ้างแหละอาจจะน่า อาจจะหน้าตาไม่ได้ดีแต่มันต้องมีของดีบ้างอ่ะพี่ อ่า พี่ยังหาไม่เจอใช่ไหม
ใช่ก็ของดีก็คือเพลงไง
ใช่
คือเพลงของเราครับสี่คนครับทำทำเพลงออกมาชื่อเพลงว่ารักต้องการอยู่กับเธอครับตอนนี้ครับเป็นซิงเกิลที่วันนี้เราเปิดตัวแถลงข่าวกันวันนี้ครับมีท่าเต้นน่ารักน่ารักครับ
โอ้หน่อยดีท่าเต้น
รักกระชากใจเรา
เป็นท่าชื่อท่ารักกระชากใจครับ
รักกระชากใจค่ะรักกระชากใจ
เอาท่อนฮุกเลย
one two three
ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอบบบบ baby โอ้โอ้โอ้ย
นี่กระชากอะไรกันไปบ้าง
กระชากเสื้อ
กระชาก
ไม่ใช่กระชากใจ
กระชากริว
โอ้โห อย่าชงเลยครับพี่ผมขี้เขินครับใช่
พี่ก็เป็น
ไม่แซวพี่
เขาเป็นเพื่อนกันครับเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆครับผมยืนยันได้
เธอไม่เข้าพวกอยู่ดีอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเป็นตัวเสริมครับอ่า
เป็นไงบ้างมารอไปดูนะคะเต็มๆใน YouTube แล้วกันนะคะติ่งชิ้นสดค่ะก็คนที่ได้แชมป์เนี่ยชื่อแม็กซ์มีคู่จิ้นชื่อเมย์นะคะหัวฟูอะไรเนี่ยนะคะ พี่ตังสารัตเป็นกำลังใจพี่ตังด้วย ยังอยู่ที่สนามบอลอยู่นะคะส่วนริวจินี่เขาก็ฟินจิ้นมากนะคะ
มีกัสใส่อีกคู่หนึ่ง
ใช่เมื่อวานเปิดไปแล้วนี่
ใช่เปิดไปเรียบร้อย
นะคะปิดท้ายเราบาไปดู